อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning everyone. ก็เรามีความเศร้านะคะในสถานการณ์ที่ South Korea แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะสำหรับ people ประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะ keep going ความเศร้าต่อครอบครัว เราก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ แต่เราในบางส่วนก็ต้องส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ Yeah, feel not so well, but we have to keep going for most of people in Thailand for the new year, yeah. ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครั้งจริงๆนะคะ ขอให้บรรเทาทุกข์ Take a look around the garden. ดูดอกไม้ผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วกันนะคะ อเล็กยังไม่ไปเที่ยวไหนเหรอ
จะไปไหนอ่ะ
อ่ะเราก็อยู่นี่อยู่แล้วใช่ไหม เราก็อยู่ที่เที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม Yeah, we also have the street food in the morning for a long time yeah, and still, yeah, good for them and good for us. Community นะคะสำหรับชุมชนเรามีอาหารในยามเช้านะคะ breakfast along the street บริเวณนี้นะคะมีร้านค้าชุมชน มีร้านอาหารริมทางนะคะ ไว้บริการ Good. I'm looking for my pet. กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่นะคะ Come on, come on, come here. Back to vegetable gardening. กลับมาสู่สวนผักสุขภาพนะคะ For healthy healthy nutrient.